สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเว็บของ lsm99 นะครับ เหมือนเคย วันนี้ผมจะพาไปเล่นเกมบนค่ายเกม Paystar นะฮะ เดี๋ยวผมเติมเงินในเกมก่อนดีกว่า วันนี้ผมใช้งบ 2,000 นะครับ ส่วนเกมที่ผมจะเล่นก็คือ The Empire เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะได้เป็นจักรพรรดิหรือว่าจะเป็นยาจกกันนะครับ มาเดี๋ยวเรา ปรับเบ็ดกันก่อนนะครับ ไหนว่า ตรงนี้4 บาท อันนี้3 บาทบวกลบ บวกคือเพิ่มลดคือให้เบ็ดมันน้อยลง 6 บาท 9 บาท 10 บาท 12 บาท 2,000 ทุน 12 บาท อ่ะ แค่นี้แหละ ปั่นสัก50 รอบมาเป็นสูตร มา ป๊าบป๊าบโบนัสเข้าแล้วหนึ่งมีอีกไหม ตึงตึง ตุงติงตุงติงตุงติงมาแล้วหยกมังกร เท่าไหร่มา ขอแรงๆหนักๆมาสิงโต โบนัสมันจะได้เยอะไหมเนาะอันนี้เฮ้ยเฮ้ยอันนึงมา มาสิ ไม่มา ตัวเจ4 บาท อ่ะ ครับ ได้ไหม ตึง มาเจอีก อีกมีไหม2 บาท 15 24 30 โอเค มีอีกไหม มีอีกไหม10 บาท ขอเข้า เข้า ปะโถเอ้ย16 บาท 20 32 มา เรื่อยๆเลยมา ยังขาดทุนอยู่ 10 20อ๋อ มันได้วายมา มันแทนได้ เฮ้ย เฮ้ย 60ยังทุนยังไม่คืน ขอโบนัสจังๆหน่อยเถอะ มาหลอกล่อหลายทีแล้ว จัดมาหน่อยดิ อีกทีนึง เข้า เข้าเถอะ เข้า เข้า เข้าเว้ย มา ตอนนี้เรามาดูดีกว่าว่าจะเท่าไหร่ ไหนดูสิ ปั๊บ ได้ free spin 7 ครั้งนะครับ ถ้าโบนัสเข้า ไอ้ได้จักรพรรดิ3อัน ต่อไป อะจื๋ยอะจื๋ยอะจื๋ยอะไรอะบัลลังก์800กำไร กำไรนะครับ เฮ้ยยังเหลือหมุนอีกดิ นี่เพิ่งหมุนไป เท่าไหร่เอง รอบเดียว เนาะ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  ยาวไป ยาวไป โอ้ชอบจริงๆเลย ตูดุง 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 ตีดิง ตีดิง ตีดิงเนี่ย โอ้โห นี่ฟังสิครับ เสียงเงินมันไหลมาเทมา โอ้โห ชอบจริงๆเลย มาอีก5ครั้ง ปังมาอีก โอ้โห ได้อีก5อีก900โอ้โห ต้องเรียกเสี่ยหมีแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่หมีธรรมดา เสี่ยหมีไหนเสี่ยหมี พันกว่าแล้วครับ กำไรล้วนๆ free spin ก็เหลืออีกตั้ง5ครั้ง ปั่นแค่12บาท คุ้มค่าจริงๆ ป๊าบป๊าบมาอีกเด มาอีกสิ มาอีกเรื่อยๆเลย มาอีกเรื่อยๆเลย มาอีก อีกไหม โบนัสซ้ำซ้อนสักทีหนึ่ง ป๊าบพามพามพาม เข้ามาอีก เท่าไหร่คราวนี้ โอ้โห สบาย ยาวยาวยาวไปเลย เงินไหลมาเทมาเป็นอย่างนี้นี่เอง 1,884 บาทนะครับ ป๊าบป๊าบ ตึงตึงโจะตึง เนี่ยครับ เล่น ได้กำไรง่ายๆนะครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าอะไรอยากจะลองเล่นนะครับ มันเล่นง่ายๆครับ ตอนนี้ แค่ปรับเบ็ดให้เหมาะๆอะครับ แล้วเราก็ดูว่า มันมีเปอร์เซ็นต์จะได้ไหม หรือว่าถ้ามันไม่ได้ก็ยังไม่เข้ามาก็ รอ ตาหน้า หรือไม่ก็วันถัดไป แต่ว่าถ้า เรารู้สึกว่าวันนี้เราดวงมา มันก็ต้องมาอย่างเงี้ยแหละครับ มันก็ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ ปึ๊บปึ๊บเข้ามา เรื่อยๆเลย ช่วงนี้เกมค่ายนี้เข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ แนะนำให้ลองเล่นกันดู โอ้ย โอ้ย เห็นเงินแล้วแบบชื่นใจ สุดๆจริงๆ ว้า พอแล้วลูกพอแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไลน์แอดไว้ข้างล่างนะครับ เขาบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Oh baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on, come on with me, baby.